ข้าคือคนที่ทำลายล้างทุกสิ่ง ผู้คนเรียกข้าว่าราชา
โกโกวา
นั่นไง เข้มได้ไม่ถึง10 วิ
เขามีพลังทำลายล้างโลกนะแต่เขาไม่ทำลายล้างหรอกเพราะว่าโลกมีชุดโกโกวา
กราบขออภัยนะครับคือมันเลิกฮิตแล้วได้โกโกวาเนี่ย
อันนี้คือโลกที่มีชุดโกโกวา อันนี้คือการทำลายล้างโอ้โลกที่มีชุดโกโกวาหนักกว่าดังนั้นเฮ้ยโลกรอด
นี่โลกยังไม่ถูกทำลายเพราะมีชุดโกโกวากันเหรอวะเนี่ย
สงสัยโลกแต่งจริงๆนะเจงเขาก็อยากได้ชุดโกโกวาที่มันสวยขึ้นอีกนิดแบบสวยๆขึ้นเลยอย่ามีเป้า
มีดังนั้นอย่าทำลายโลกนะเพราะว่าโลกมีชุดโกโกวาแต่ง
จูหูโลกที่มีชุดโกโกวาแจงโอ้ยดังนั้นไม่ทำลายไม่ทำลาย
มาเอ้ยแล้วชุดโกโกวาแต่งคืออะไรวะเนี่ย
และนี่ก็คือโคตรพิมหากาบด่าหนูได้แต่อย่ามาว่าชุดโกโกวาหนู
เป็นกำลังใจให้ฮายาเตะนินจาปัญญาอ่อนที่บ้าชุดโกโกวาได้ง่ายๆเพียงแค่กดไลค์คลิปนี้รักนะครับจุ๊บจุ๊บ
นี่กูถามจริงเหอะไอเอนโซมันไล่ล่าคนแบบนี้จริงดิและสำหรับใครต้องการที่จะเติมสีชุดโกโกวาก็นี่เลยเพจพ่อมดเคลฟว่าเพจสะดวกรวดเร็วปลอดภัยผู้ใช้แค่เป็น ID เท่านั้นจิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างนะครับถูกกว่าเติมเองแบบ 100% แถมฟรีชุดโกวา200 ล้านชุด
เดี๋ยวเติม9 บาทมันกาเอาแถม200 ล้านเลยเหรอ
โอ้โหเพจนี้ใจปั้มไปไหนวะเนี่ย
ไม่มันไม่ได้ชุดโกโกวาเว้ยสติให้
หวัดดีโมทอสวันนี้นายมันโลไม่ชุดโกโกวางั้นเหรอรู้สึกเป็นเกียรติเป็นเกียรติ
เงียบปากไปไม่อยากฟัง
ตู้หูจ่อมาซะน่ารักสงสัยรักฮายาเตะมากมายว่าแต่ตรงนั้นทำอะไรกันเยอะมีชุดโกโกวาเปล่า
โอ้ย โอ้ยไหนป้อมเลยเหรอ โกโกวาน่ะไม่มีแต่มีสักกวาจะฟังไหม
ลงท้ายด้วยวาเหมือนกันขอฟังหน่อยเฮ้อเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาฟังรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงโอ้ย bye bye ได้ที่รักฉันไปแหละ
โอเคพร้อมที่อยากฟังสักกวาหรือยัง
โอเคจัดมาเลยลงท้ายด้วยวาฮายาเตะชอบหมด
สักกวาหน้าหนาวสาวนอนตดเหม็นไปหมดที่มุ้งยุงบินหนีตดของเธอร้ายยิ่งกว่า DDT ยุงบินหนีไปหมดเพราะตดเอ่ย
โอ้ยสักกวาแต่ง
แล้วมันไปแต่งกีท่าไหนวะเนี่ย
โอ้ยว่าแต่เอลซูอยากฟังสักกวาแต่งอีกสักรอบนึงเอลซูอ้าวแห้งไปแล้วไปแล้วจ้ะโอ้ยหนีผีเสื้อปะหลิงล่ะคลิกแจงอายุนกคลิกแจงโอ้ยไม่เป็นไรหรอกฮายาเตะถึงไม่ได้คิวแต่อย่างน้อยก็ได้ช่วยเพื่อนนี่โกโกวาเรียบร้อยโอ้ยเดี๋ยว
ไม่มีแล้ว โอ้โหโอ้โห นี่ฮายาเตะป้อมเรามีแลมโบกินี่10 คันนะถ้านายเข้ามาเราให้ฟรีเลยอ่ะ
ค่ะทุย จำใส่หัวเลยนะว่าที่โลกนี้ยังอยู่เพราะมันยังมีชุดโกโกวา
น้ำลายใครว่ามาเป็นก้อนเชีย
ถ้าจะทำตัวสกปรกขนาดนั้นฮายาคิดว่านายเป็นอีเอ
อิลูเมียค่ะแล้วเดี๋ยวก่อนกูไม่ได้อยู่ในเกมด้วยซ้ำอ่ะ
ถึงเธอจะไม่ได้อยู่ในเกมแต่เธออยู่ในใจให้พวกเราล้อได้ตลอดไปยังไงล่ะ
เกมนี้ถึงฮายาเตะจะไม่ได้คิวแต่อย่างน้อยก็ได้ assist แค่นี้ฮายาเตะก็ภูมิใจภูมิใจโอ้ยเพื่อนทำอะไรกันเยอะโอ้ยเพื่อนระบำโกโกวา
ยิงเลย ไปละ
ไปละเกือบตุย
เดี๋ยวเทนเรามาเคลียร์กันก่อน
วิ่งถึงคลิกซี่เลยนะ
รู้จักคำนี้ไหมคลิกซี่ มาก่อนนั่งหน้า มาช้านั่งหลัง มาทีหลังนั่งขวยมดแดง เธอมาไม่ทันเพื่อนก็นั่งขวยมดแดงไปแล้วกันนั่นนี่ไง
ว่าแต่อะไรคือขวยมดแดงไฮยเต้ไฮยเต้ไม่เข้าใจรู้จักแต่ชุดโกโกวาทั้งนั้นเลยต่อไปละเตนเอ้ยวับโอ้โหสวนสวนแบบนี้มันต้องสวน
ลังมดแดงโว้ยดาบ ฟ้าฟืน ไปแล้วเว้ยเฮ้ย
เอาเอา
อุ้ยสวนดอกไม้
เดี๋ยว ว้ายใจแล้วครับ
อย่าเข้ามานะ
อย่าเข้ามา
อย่าเข้ามานะ
อย่า แล้วสรุปเมื่อกี้ใครไล่ใครวะน่ะโถชีวิตเทพผู้ทำลายล้างป้อมล่างโดนสอยไปแล้วดังนั้นให้เตะขอป้อมกลางคืนหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ซูม เล็ง ดอกนี้ไม่พลาด เฮ้อเอา
อะไรวะเมื่อกี้
มาเอ้ยเล็งตั้งนานเหน็บรับประทานกูยิงพลาดไปเลย
งั้นไฮยาเตะขอป้อมกลางไปแล้วนะจะได้เอาไปซื้อชุดโกโกวาว่าแต่ลมกูหายไปไหนวะเนี่ย
ไม่ต้องมายุ่งกับกู
ตอนนี้ไฮยาเตะฟาร์มหาตังค์ซื้อชุดโกโกวาไม่ได้เลยโอ๊ยดักหน้าดักหลังดักขนาดนี้มึงไปตั้งด่านเลยล่ะฮะไม่สวมหมวกกันน็อกในขณะวิ่งเนี่ย
อ้าวมันผิดกฎหมายด้วยเหรอวะไม่สวมหมวกกันน็อกขณะวิ่งเนี่ย
เชื่อเหรอเจ้าของช่องเคยเสียค่าปรับข้อหารถไม่ล้างด้วยอ่ะ
What the
ทุกคนใจเย็นนะตอนนี้ไฮยาเตะไม่มีจ้างไม่มีจังขอฟาร์มอีกต่อให้เดี๋ยวโอ๊ยแบบนี้ก็ระบำโกโก้โอ้โห
กอดหลอกนะครับ
สูบสาบัวไฮยาเตะขอโทษเพื่อนๆร่วมทีมนะคือไฮยาเตะไม่มีตังไม่มีตังจริงๆไปสู้รบปรบมือใครไม่ได้หรอกอายคนเขาเฮ้ย
งั้นขอหนึ่งเพลงให้ชีวิตนะตอนนี้ครับ
หิวกินไหวรุ่นเมื่อไหรจะโดนสักที ก็รอมานานตั้งหลายปีไม่เห็นจะมีสักคน
สาธุขอให้สมพรปาก
ทุย skin ก็แพงแต่สมองไม่มี
เฮ้ยเพื่อนเกินไปใช้คำแรงเกินไปเปล่าวะ
โอ๊ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรโดนแค่นี้ฮายาไม่ว่าอะไรหรอกเราเล่นไม่ได้เองแหละขอโทษนะคะเพื่อนร่วมทีมดิฮายาเตะจะบอกความหมายอีกในหนึ่งที่มันด่าเมื่อกี้ให้นะเขาด่าว่าอะไรเหรอก็ไม่เห็นเป็นไรเลยดิแค่ skin เองที่มันด่ามันหมายความว่าโกโกวาไร้ประโยชน์ชุดกากาก
อยากตายหรือไงกันเชียววะฮะพูดแบบนี้โลกจะเอาไว้ไหมฮะเอาตังค์ไปเพิ่ม
เจี๊ย
skin ควรไปเพิ่มสมองบ้างด่าว่าไม่มีสมองพอรับได้แต่ด่าโกโกวากูรับไม่ได
ไปโกรธใครมาวะนะ โอ้ย โอ้ย้ไปโกรธใครมา
พี่ นี่ไงคะนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปแล้วค่ะ
เฮ้อสภาพลิงแพ้ทางฮายาไม่ใช่เหรอแล้วไงเป็นแบบนี้
โอ้จริงเหรอปกติลิงแพ้ทางฮายาเหรอโอ้เล่นมาตั้งนานเพิ่งรู้เลยเนี่ยลิงอยู่ไหนวะขอทดสอบทีดิ
อย่า อย่าเอ๊ะโอ๊ยเฮ้ยเอือ
มึงวิ่งไล่กูแบบนี้ไม่น่าจะแพ้ทางกูได้แหละดูทรงเลย
เดี๋ยวนะถ้าเป็นโจ๊กเกอร์แก้ทางลิงกูพอเข้าใจนะแต่เป็นฮายามันแก้ทางลิงไงวะ
นั่นดิวะเรื่องนี้ขอวอนผู้รู้นะครับลิงมันแพ้ทางไฮยาเตะจริงเหรอฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับโอ้ยไม่ต้องไปใส่ใจหรอกเพื่อนมันก็แค่เกมนะฮายาเข้าใจตอนนี้ก็แค่การบ้านนี่ได้ก่อนเจ๊กคลิกตัง ไอ้แต่ง
ขนาดโมทอสยังวิ่งหนีแล้วมันจะเอาฮายาไปแก้ทางไงวะน่ะ
โกโกวะระวังนะเพื่อนแถวนี้มันมีลิงขี้แต่งโอ้ยนั่นไงลิงขี้แต่งมาแล้วเพื่อนโอ้ยโมทอสถอยมาเพื่อนโมทอสโอ้ยช่ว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 ยเฮ้ยกลับมาเพื่อนโกโกวากลับมาเพื่อนอย่างน้อยเราก็ทีมเดียวกันเพื่อนช่วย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 
โอ้โหน้ำใจประเสริฐสุดถึงโดนด่าแต่ก็ยังช่วยเขา
โอ้ยธรรมดาแล้วไม่โกรธเราแต่กดอีโมจิไปทีนึงเจี๊ยกวัยรุ่นโกวาอยู่ไหนวะวัยรุ่นคิดแต่งอยากมีเหลืองอ่ะนี่ฮายาเมื่อกี้รู้สึกเหมือนได้ยินโมทอสนินทาละรับว่าโอ๊ยชุดโกโกวามันเป็นชุดกาก
แถมพูดทิ้งท้ายด้วยนะว่าที่บ้านเอาไปเป็นที่เช็ดเท้าอ่ะ
เดี๋ยวแต่งตัว ไปโกรธใครมาเนี่ย พูดงั้นจริงๆเหรอโกโกวะไม่น่าเชื่อเลยเนาะทำไมโมทอสคนนี้ใส่ไม่ดี โอ๊ยแกงอยู่เนาะนี่ไงฮายาฮายาชนะทางลิงกูเหลือจะเชื่อ
ไอเราก็เล่นจนถึง rank Supreme ไอเราก็ไม่ยักก็เคยรู้ว่าฮายามันชนะทางลิงด้วยเว้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชนะทางแพ้ทางกันไม่ว่าแต่ตอนนี้ต้องตั้งใจเล่นก่อนฮายาเตะสัญญาว่าฮายาเตะจะไม่เป็นตัวถ่วงทีมอีกต่อไปเพราะว่าโกโกวารอฮายาเตะอยู่ยังไงล่ะ
เขาว่ากันว่าถ้าตี dark ตายเนี่ยมันจะ drop ชุดโกโกวานะ
จริงเหรอโอ๊ยปาดเลยปุ๊บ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 ปิ้วโอ๊ยไม่เห็น drop เลยโอ๊ย
ฆ่าลิงได้ก็ drop ชุดโกโกวานะ
จริงเหรออ้าวไม่เห็นจะ drop เลยสงสัยไม่ได้ค่ะ คิดเหมือนกันไม่สมศักดิ์
แล้วก็คิดเหมือนนายนั่นแหละสมเกียรติ
ชาคริตรับรู้ได้ว่าทั้งสมเกียรติและก็สมศักดิ์กำลังวางแผนทำการบางอย่าง
นี่ชาคริตฝากภาคอันนี้หน่อยสิ
โอเคเข้าใจแล้ว <coughs> มีใครบางคนเคยกล่าวไว้ว่านักเกม ROV มีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่หากผู้ใดสังหารมันได้แล้วล่ะก็มันจะทำการ drop ชุดโกโกวาสิ่งมีชีวิตนั้นเรียกว่า God Slayer
โอ้ยเจ้าหัวตีก้อนเลยทุกคนตีก้อนเลยฮายาเจเน้นย้ำตีก้อนตีก้อนฮายาขอก้อนได้ไหมนิบโดนแหละ God Slayer โอ้ยเพื่อนไปกันไว้ฮายาต้องการก้อนโอ้ยเรียบร้อย
มีใครบางคนเคยกล่าวไว้ว่าหากได้ double kill จะได้ชุดโกโกวาเลี่ยมทอง
โอ้ยโกโกวานี่ขึ้นเลย flicker โกโกวา double kill ต้องมาจุกยาฮูเรียบร้อย
เกมเนี่ยมันไม่ต้องใช้หรอกคำด่ามันใช้แค่แรงจูงใจในการชนะแค่นั้นก็พอแล้ว
เดี๋ยวนะฮายาเตะก็จัดการทุกอย่างแล้วทำไมชุดโกโกวาไม่ drop วะ
ก็เพราะยังไม่ได้ชนะไง
โอ้โห เรียกง่ายๆยังไม่ได้ชนะดิวะมาหมูเฮาจบบ้านจบบ้าน
อ้าวฮายาแล้วที่หมูทอด่านายล่ะว่ามี skin แต่ไม่มีสมองอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะถึงไม่มีสมองศัตรูมีสตางค์อ่ะแฟชั่นมันต้องมาก่อนดิวะ
เฉียบ
จังหวะนี้ไม่สนใจใครแล้วเพื่อชุดโกโกวาเลี่ยมทองกระบองเลี่ยมเพชรจบบ้านอย่างเดียวจ้าจีบ้านจีบ้านกูไม่จีคนแล้วไม่สนใจคิวเลยจีบ้านจีบ้านจีบ้านวู้ฮู้และสุดท้ายก็สามารถชนะได้แบบสวยงามแล้วไหนชุดโกโกวาเลี่ยมทองกูอะ
โอ้ยโอกาส drop มันน้อยโอกาส drop มันอยู่แค่ 0.0001% เอง
โอ้โห ก็ถือว่าเยอะอยู่ เล่นสักมันล้านเกมน่าจะได้อยู่อะ
ถึงขนาดนั้นเกมปิดไปแล้วมั้งลูก
และคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมหากคุณผู้ชมสงสัยว่าการที่ผมโดนด่าเนี่ยผมโกรธไหมผมหัวร้อนไหมก็บอกตรงๆเลยนะครับว่า หัวร้อนดิอะไรวะทั้งเกมอ่ะไม่เคยมาเลี้ยงอ่ะมันอยู่แค่ด้วยกันเลนล่างอ่ะพอเลนล่างแตกแล้วมันแยกตัวใครตัวมันอ่ะแล้วก็พิมพ์ด่าตัวทำไงได้วะมีแค่ผมกับเลสเตอร์เดินกัน2ตัวตัวเองแยกดันอ่ะ แล้วไงอ่ะไม่มีสมองตัวมีสตังค์อ่ะแค่ชื่อก็บอกแล้วเนี่ยเอาไปโบนัส
มันเป็นการแสดงครับคุณผู้ชมเป็นการแสดง
คำว่าการแสดงเนี่ยถือว่าเป็นคำแถยอดฮิตในช่องเราเลยนะครับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับผมถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับผมหากมีคำพูดหรือวาจาใดเนี่ยมันไม่ถูกต้องก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมช่วงนี้ยอดวิวตกและเหี่ยใจและเสียใจอ้าแต่หน้าด้านทำต่อ <laughs> รักทุกคนมากมายนะครับผมส่วนตัวผมนั้นขอไปพักผ่อนก่อนนะครับทุกคนก็อย่าลืมพักผ่อนนะครับจัดสรรเวลาเล่นเกมพักผ่อนออกกำลังกายให้ผ่อนมันพอดีนะครับผมรักทุกคนมากมายจ้ะเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะซึ่งตอนนี้หัวไม่มีคอนเทนต์อะไรเลย <laughs> บ๊ายบาย ช่องของเราเคยเก็บความลับอะไรได้ปะเนี่ย